สวัสดีทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ Random ที่ว่าเขาคนนี้เจตนาเข้ามาหาคุณด้วยความจริงใจ หรือต้องการเข้ามาหลอกลวงอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ การที่เขาเข้ามานี้เขาเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะ ต้องการมาหลอกให้คุณรักหรือไม่ หรือเขาเข้ามาด้วยความจริงใจจริง ๆ ต้องการที่จะรักคุณจริง ๆนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะแม่หมอจะบอกว่ามีสแกมเมอร์ระบาดเยอะมากเลยนะนะแล้วก็สำหรับท่านใดก็ตามนะคะที่อยากจะเช็คว่าคนรักคนคุยของคุณเนี่ยนะคะคนที่เข้ามานี้นะคะ เข้ามาด้วยเจตนาอะไร ก็สามารถมาเช็คดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม random กันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันนะคะว่า energy ของคุณกับไพ่กองนี้ตรงกันหรือไม่นะคะ หรือสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์นี้อยู่ก็สามารถเลื่อนคลิปนี้ผ่านไปได้เลยนะคะ สามารถไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ในช่องของแม่หมอได้นะ แล้วใครก็ตามที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่า นะคะ energy ของเขาคนนี้นะคะนะจะเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ Nine of the Pentacles นะคะ และ Ace of the Pentacles นะคะ มองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเพิ่งเข้ามานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรืออายุไล่เลี่ยกว่าคุณนะคะ เต็มที่ก็อาจจะโตกว่าคุณมากเล็กน้อยนะคะ โตกว่าคุณเล็กน้อยเท่ากัน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเลยนะคะ คนคนนี้เข้ามาด้วยความสนใจอะไรบางอย่าง อยากจะขอโอกาสอะไรบางอย่างจากคุณนะคะ อยากจะเข้ามาทำความรู้จัก อยากจะเดินหน้าในความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าคุณเจอใครบางคนที่เข้ามาด้วย energy แบบนี้ ความรู้สึกแบบนี้ก็สามารถไปต่อกับคลิปข้างหน้าได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ เจตนาที่แท้จริงของเขาคนนี้นะคะ ที่เข้ามาเนี่ยนะ เขาต้องการเข้ามาด้วยการเป็นเพื่อนนะคะ ต้องการเข้ามาด้วยเรื่องของความรักนะ หรือต้องการเข้ามาด้วยเรื่องอะไรนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวซึ่งเป็นดวงของคุณจริงๆนะ ไม่ใช่การ random ไม่ใช่การสุ่มเลย สามารถส่งรูปคนคุยของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณมาเช็คดวงได้ด้วยนะคะ มีหลายโปรโมชั่นมากเลยไม่ว่าจะเป็นโปรตามใจ สามารถตั้งคำถามเองได้เลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณจะเป็นยังไงต่อไป หรือนะคะถ้าคุณจะเลือกแบบเป็นเซตคำถามก็ได้นะคะนะจะมีแบบโปรสถานะไม่ชัดเจนนะคะ สามารถนะคะที่จะใช้คำถามตามในเซตของแม่หมอได้เลยนะคะนะทุกโปรโมชั่นเริ่มต้นสำหรับแบบพิมพ์อยู่ที่ สองห้าเก้า เท่านั้น และสำหรับคนที่ต้องการเน้นโทรคุยส่วนตัวนะคะ อยู่ที่ สามสิบ นาที สี่เก้าเก้า นะคะ สามารถจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำว่าต้องจองล่วงหน้าหน่อยนะ จะได้นัดเวลากันนะคะ ทุกโปรโมชั่นส่งรูปคนรักคนคุยมาเช็คดวงได้หมดเลยค่ะ มาดูกันค่ะ energy ของคนคนนี้ที่ต้องการเข้ามาเนี่ยนะเขาเข้ามาด้วยเรื่องอะไรกันแน่นะคะ แม่หมอมองว่าเขาคนนี้นะคะ เข้ามาด้วย energy ของการที่เหมือนอยากจะรู้จักกับคุณนะคะ อาจจะเข้ามาจากการที่ให้เพื่อนช่วยนะคะ หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาช่วยเหลือในความสัมพันธ์นี้นะ หรือเรากับเขาอาจจะมีการคุยกันทางโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ปิ๊งปังกันนะคะ แล้วเขาก็เลยอยากจะรู้จักเพิ่มเติมกับคุณมากยิ่งขึ้นนะ แต่การเข้ามาของเขามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ คุณตั้งรับไม่ถูกนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาเดินหน้าจัดเต็มจังเลยนะคะ ในการที่อยากจะพูดคุยกับคุณครั้งนี้นะ มองว่าเขานะคะรู้สึกถูกใจอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็อยากจะเดินหน้าจริงจังนะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่โสดมานานแล้วก็ได้นะคะ แหมเมื่อได้มาเจอคุณเนี่ยก็เลยเดินหน้าจัดเต็มเลยทีเดียวนะ Page of the Pentacles นะคะ และ Eight of Swords นะคะ อันนี้แม่หมอมองว่าเขาอะต้องการอยากจะขอโอกาสในการเรียนรู้รู้จักกับคุณนะคะ แล้วก็มีความชัดเจนอะไรบางอย่างด้วยนะคะ มองว่าต้องการที่อยากจะพูดคุยจริงๆนะคะ เขาอยากจะรู้ว่าคุณสนใจในตัวตนของเขาหรือไม่นะคุณชอบเขาไหมเป็นอย่างไรนะคะนะในสายตาที่เขามองมาเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคน fierce คุณเป็นดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอะนะและดูเป็นคนที่ strong นะคะ คุณแลดูให้ความรู้สึกของการที่มั่นคงนะเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รักใครและคุณจริงจัง คุณเดินหน้าเต็มที่นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ล้อเล่นกับความรู้สึกคนอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชอบนะ แล้วคุณอาจจะเป็นคนตรงๆด้วยนะคะ คุณไม่ค่อยซับซ้อนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ชอบคุณก็บอกว่าชอบ รู้สึกอย่างไรคุณก็พูดแบบนั้นนะคะ เขารู้สึกถึงความจริงใจเปิดเผยของคุณค่ะ Nine of Cups นะคะ และ Six of Swords นะ อันนี้แม่หมอมองว่า เขารู้สึกนะคะว่าการที่ได้คุยกับคุณอ่ะมันเติมเต็มนะมัน fulfillment อะไรของเขาบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเป็นพลังบวกให้กับเขา คุณอาจจะเป็นชิ้นส่วนที่หายไปของเขาก็ได้นะคะนะการมีคุณมันทำให้เขารู้สึกสบายอกสบายใจนะคะ นอกจากนี้แล้ว Six of Wands ค่ะ อยากจะขอโอกาสในการเดินหน้านะคะ และเขาคนนี้ก็จะพยายามเดินหน้าความสัมพันธ์ของคุณกับคุณด้วยนะคะแม่หมอมองว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ รักของคุณน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ เรากับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนะเราอาจจะรู้จักกันในโลกของออนไลน์นะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะ คนละประเทศคนละทวีปกับคุณนะคะ แต่มองว่าเขาอยากจะเดินหน้าอย่างจริงจังนะคะ นี่คือ energy ของเขาที่มีมอบให้กับคุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้ใช่นะคะ นี่เป็นเรื่องที่คุณกำลังเจอเจออยู่พอดีเลย เขาคนนี้อยากจะเดินหน้ารู้จักกับคุณจริงๆ เพราะเขารู้สึกว่าคุณถูกสเปค สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy ดีๆแบบนี้ไปได้เลยนะคะ และแม่หมอขออวยพรให้คำทำนายนี้ จงก่อเกิดกับทุกท่านขอให้ทุกท่านได้เจอความรักที่ดีและสมหวังค่ะ